ยังคงอยู่ที่แบบฝึกหัดที่ หกจุดสอง เช่นเดิมอยู่นะคะ คณิตศาสตร์ป หก เล่มหนึ่ง บทที่ หก รูปสามเหลี่ยม คณิตศาสตร์ป หก เล่มสองค่ะ บทที่ หก รูปสามเหลี่ยมค่ะ เป็นหนังสือแบบฝึกหัดของสสวทค่ะ อ่ะ ทีนี้เรื่องนี้ก็ยังอยู่ที่เรื่องเดิมค่ะ คือเรื่องการจำแนกรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาจากขนาดของมุม ก็จะมีอยู่ สาม ประเภทนะคะ ก็มีสามเหลี่ยมมุมแหลม สามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมป้าน สามเหลี่ยมมุมแหลมลักษณะของมันก็คือมีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลมนะคะ ซึ่งขนาดของมุมแหลมเป็นมุมที่เล็กกว่ามุมฉาก ก็คือขนาดของมุมจะมากกว่า ศูนย์ องศา แต่น้อยกว่า เก้าสิบ องศานะคะ ต่อมาเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าสามเหลี่ยมมุมฉาก นั่นก็คือจะมีมุมหนึ่งมุมเป็นมุมฉาก ก็คือมุมจะมีขนาด เก้าสิบ องศาค่ะ ต่อมาเป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน จะมีมุมหนึ่งมุมเป็นมุมป้านนะคะ ขนาดของมุมป้านก็คือจะมีขนาดมากกว่ามุมฉาก แต่ไม่ถึงสองมุมฉาก นั่นก็คือขนาดของมันเนี่ยจะมากกว่า เก้าสิบ องศา แต่จะไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ อ่ะทีนี้ในหน้านี้เนี่ยเขาให้เราระบุชนิดของรูปสามเหลี่ยมจากข้อความที่กำหนดพร้อมเหตุผล ก็ไม่ได้มีรูปอะไรมาให้เราเลยนะคะ มีแต่ขนาดองศาของมุมภายในรูปสามเหลี่ยมมาให้เรา และให้เราตอบให้ได้ค่ะว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดและเพราะเหตุใดค่ะ มาดูกันที่ข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ รูปสามเหลี่ยมที่มุมสามมุมมีขนาด แปดสิบ องศา หกสิบเอ็ด องศา และ สามสิบเก้า องศา อ่าในที่นี้ทั้ง แปดสิบ หกสิบเอ็ด แล้วก็ สามสิบเก้า เนี่ย มันไม่ถึง เก้าสิบ องศาเลยสักมุมเลยใช่ไหมคะ ก็แสดงว่ารูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุม มุมอะไรที่ไม่ถึง เก้าสิบ องศา ก็คือมุมแหลมนั่นเอง อ่ะ ก็เติมไปเลยว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมนะคะ เขียนแค่คำว่ามุมแหลมแบบนี้ค่ะ เพราะอะไร เพราะอะไรคะ เพราะว่าอะไรคะ มุมทุกมุม เป็นมุมแหลม อ่ะ เขียนลงไปเลย เพราะมุมทุกมุม เป็นมุมแหลม เสร็จแล้วข้อหนึ่ง ต่อมามาดูกันที่ข้อที่สองค่ะ รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมสามมุม มีขนาด สามสิบสอง องศา ยี่สิบ องศา และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด องศา อ่ะทีนี้ สามสิบสอง องศาเนี่ยมุมอะไรคะ มุมแหลม ยี่สิบ องศา มุมแหลม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด องศาเป็นมุมอะไรคะ อันเนี้ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด องศาเนี่ยมากกว่ามุมฉากแล้ว ก็คือต้องเป็นมุมอะไร มุมป้านนั่นเอง เพราะฉะนั้นรูปสามเหลี่ยมนี้ก็เลยเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน เป็นสามเหลี่ยมมุมป้านเพราะอะไรคะ เพราะมีมุมป้านหนึ่งมุม เราก็เขียนแบบนี้ลงไปเลย อ่า มุมไหนเป็นมุมป้านคะ นี่มุมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดองศานะคะ ที่เป็นมุมป้านค่ะ ต่อมามาดูกันที่ข้อที่สามค่ะ รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมสามมุมมีขนาด สี่สิบ องศา เก้าสิบ องศา และ สี่สิบหก องศา เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรคะอันนี้ อ่า มี เก้าสิบ องศาด้วย เก้าสิบ องศาเป็นมุมอะไรคะ เป็นมุมฉาก ก็แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง เพราะอะไรถึงเป็นมุมฉากคะ เพราะมีมุมฉากหนึ่งมุม ถูกต้อง ถามเองตอบเองนะคะ อ่า ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมหนึ่งมีขนาด สามสิบหก องศา และมุมที่เหลือแต่ละมุมมีขนาดเป็นสองเท่าของ สามสิบหก องศา เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไร อ่ะ ทีนี้ นึกก่อนคำว่า สองเท่า สองเท่าของ สามสิบหก สองเท่าของ สามสิบหก ก็ สามสิบหก คูณสอง ใช่ไหม สามสิบหก คูณสอง ก็ได้เท่าไหร่ เจ็ดสิบสอง นั่นหมายความว่า มุม มุมที่ให้มาเนี่ย สามสิบหก องศา อีกสองมุมที่เหลือเป็นสองเท่าของ สามสิบหก ก็คืออีกสองมุมที่เหลือเนี่ย มุมละ เจ็ดสิบสอง องศา อ่ะ ทีนี้เราก็จะมีตัวเลขก็คือ สามสิบหก เจ็ดสิบสอง แล้วก็ เจ็ดสิบสอง แบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรคะ เจ็ดสิบสอง องศาเนี่ยยังถือว่าเป็นมุมอะไรอยู่คะ มุมอะไรนะ ที่น้อยกว่า เก้าสิบ องศา เรียกว่ามุมแหลมนั่นเอง อ่ะ ก็แสดงว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่า มุมทุกมุม เป็น มุมแหลมค่ะ อ่าต่อมาในข้อที่ห้านะคะ รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมสองมุม มีขนาดมุมละ สามสิบ องศา มุมที่เหลือมีขนาดเป็นสี่เท่าของ สามสิบ องศา อ่านึกภาพ สองมุม มุมละ สามสิบ ก็คือเราจะมี สามสิบ องศาเนี่ย สองมุม ใช่ไหมคะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งเนี่ยเป็นสี่เท่าของ สามสิบ องศา สี่เท่าของ สามสิบ องศาก็ สี่คูณสามสิบ ได้อะไรคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ก็แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้มีมุม สามสิบ สามสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ แสดงว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเนี่ยเป็น เป็นขนาดของมุมป้าน ก็คือข้อนี้ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้านนั่นเอง เพราะอะไรคะถึงเป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน อ่า เหตุผลเดิมคือมีมุมป้านหนึ่งมุม อ่ะ ทีนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการจำแนกรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาจากขนาดของมุมค่ะ